โอ้พอแน่หรอ
โอ้บ่เจมส์ อย่างว่านั่งก้กๆที่นี่คนเดียวนี่พิษหัวไก่ไฟมันง่ายคิงอ่ะ
มาพิษหงพิษหวยก็ไอ้ฝ้ายหมอมาใจพอเข้าในโต่งนะกะพอเหรอหนูคบเข้าอ่ะตายเสียงเลือเสียงลึงท่านน่ะ
ไอ้ขิงยาไดอัน
เกายาเบียหนูในกะให้มันหักเลียดอ่ะ
โอ้ขิมกลัวบาปกับบ่เจมส์ศีลห้าเพิ่นบอกว่าไดห้ามฆ่าสัตว์อ่ะ โอ้ขิงเอาคนเดียวขิงเถอะให้ไปสอบป่ามาให้ก่อนนะ
ศีลห้าห้ามฆ่าสัตว์ ที่ตาขี้ยังไม่เงียบป่าอยู่ปะ สิบห้านี่โอ้โหนี่ กินเข้านะใครบักกินกินเข้านะฮะกะ เฮ้ย แล้วนี่เองแล้วแน่
โอ้บ่เจมส์ป่าตัวใหญ่ขนาดเขียวน้ำโป้เมื่อกับบ่
ได้กันได้กันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวไปละ
โอ้ไหนน้ำโป้คิง
โอ้ลืมลืมลืม
โอ้ปังง่าวนี่บร อ่านี่บ่เฮ้ย
มาละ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 
มามาลงมาด้วยกันนี่นักขนาดป่า อืมป่านักขนาดป่าม่วงนี่ โอ้รุดไงฮะนี่บ่เฮ้ย
ได้สักคำ
โอ้ยรุดไปหาหมอ
โห พ่อบาสองตัวเนี่ย เปิ้นช่วยกันคนเต้นมาซบเปิ้นลุบลุบลุบ ที่เขาสองคนลักมาเฮ้กลางตรง ลักมาซ่อป่ากันนี่ฮะ ตึมฮือความร่วมมือกับเจ้าบ้านเจ้าจองหมดแล้วเนาะ
โอ้เดี๋ยวก่อนพ่อหลวงป่านักขนาดเนี้ยขอให้ตัวสองตัวเนาะ ใจเย็นใจเย็น
แม่นแม่นแม่นพ่อหลวงเดี๋ยวสักคำผมขอไป
ไปหาตายเปิ้นบ่แล้วการแล้วงานหมดละ ไปให้เจ้าบ้านเปิ้นได้เหล่าขวัญกันที่เขาอะ
เออนั่นนั่นนั่นครับเดียว
ฮะนี่บาร์นี่เขานี่ ขนมปังใครดิขอกินหน่อยเด้อ เจ้าภาพเป็นกระตึ้มเลี้ยงลาบสักจานกระตึ้มมีเฮ้ย
โอ้พ่อหลวงพ่อหลวงเดี๋ยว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 
มาเจมส์ มันขนมปังอันเดียวนี่คิงคิดจี้อันนั้นเลยกะ โอ้
มันมาใจย่านพ่อหลวงอันนั้นมันยาเบียหนู
คิงมันต้องมากี้วอกเจมส์ ล้ำมาตายเนี่ย แหม
เฮ้
ตายห่าแล้วเหรอ โอ้ พ่อหลวงใครออกมาใครออกมาก่อนใครออกมา โอ้ไปเจมส์ตาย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 เจมส์กินมดเหลือ พ่อหลวงใครออกมา
โอ้แหว่าแต่พ่อหลวงขี้ก้าตายก็ล่มเหลือพ่อหลวง พ่อหลวงพ่อหลวง
อุ้ย พ่อหลวงเป็นยังไงใจดีไหมพ่อหลวง
ห่าวมาพ่อหลวงห่าวมา
โอ้ยเจมส์เป็นยังไงน่ะพ่อหลวงใจดีๆไว้เนอะหมอจะมาละ โอ้ยพ่อหลวงฝั่งตายด้วยนะเดี๋ยวมีเพื่อนกินเหล้านะผมเขาอะ
ดีนะมาหาหมอตันน่ะมาในเสี่ยงกับสมาชิกคือบ่หลวงเหมาะ
ทิ้งแน่บ่เจมส์เนี่ยไปเรื่อยอ่ะวุ่นวายวุ่นวายกันหมดอ่ะลงไตมาเนี่ยได้นี่
ขี้เขานะเนี่ยบอกว่าหลวงปากที่เขาอมขี้เว้ย เงาไปเงาเงานานนะมาตายเขานี่เขาเด้อโอ้ตาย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 
ปหลวงกะฮัดหามกันเหี่ยวห้องกะผมเขาอ่ะมันจะขี้จี้ปหลวงอ่ะขี้กะมั่มข้าวไว้กินกับถาม นานนี่ขนเต้นงานศพปหลวงเหมาะ